การพระกาญจนะ ปริยคุณเจ้าวาดวัด ราชประชุม วนารามหรือวัดธรรมขาม เรียนท่านกฤษดาประยูรไทยนายก เทศมนตรีเทศบาลตำบลท่ามะขาม กับผมนายพัฒพงษ์เหลืองทองประธานศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองสถาบันพระปกเกล้าจังหวัดกาญจนบุรีในฐานะประธานเครือข่ายร่วมภาคประชาสังคมเพื่อพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรี ขอกล่าวถึงการจัดกิจกรรมในวันนี้ เวทีสาธารณะผู้นำการจัดการขยะชุมชนแบบมีส่วนร่วมนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการส่งเสริมและรณรงค์การลดขยะในชุมชนอย่างมีระบบ เพื่อแก้ไขปัญหาขยะแบบบูรณาการอย่างมีระบบที่ถูกวิธี โดยสร้างกระบวนการเรียนรู้การจัดการปัญหาขยะด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับประชาชนทุกกลุ่มในชุมชนให้มาร่วมมือกันจัดการขยะอย่างถูกต้องโดยร่วมกันคิดร่วมกันทำและร่วมกันแก้ไขปัญหาให้จำนวนขยะในชุมชนตนเองมีจำนวนลดลง โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. ให้รู้ถึงองค์ประกอบการจัดการขยะ 2. ศึกษาและฝึกทักษะการปฏิบัติการจัดการขยะระดับครัวเรือนและคนในชุมชน 3. จัดทำนโยบายและแผน พัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดย มีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยผู้บริหารท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนเครือข่ายภาคประชาสังคมผู้ประกอบธุรกิจทุกประเภทตลอดจนนักเรียนนักศึกษาและหน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่
พระธิคุณนะครับเจ้าวัดวัดประชุมชนารามหรือวัดพระมะขามนะครับ แล้วก็เรียนประธานศูนย์พัฒนา การเมืองภาคพลเมืองสถาบันพระปกเกล้าจังหวัดกาญจนบุรีท่านผู้นำนะครับท่านผอ.รพ.สต.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านยาง และคณะผู้นำต่างๆนะครับที่เข้าร่วมในการเสวนาหรือการประชุม ในเรื่องของภาคพลเมือง นะครับของสถาบันพระปกเกล้าในวันนี้ นะครับรวมไปถึงคณะ เครือข่ายร่วมภาคประชาสังคมเพื่อพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรี รวมไปถึงท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้ด้วยนะครับกับผมนายกฤษดาประยูรไทยนายกเทศบาลตำบลท่ามะขาม นะครับมีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ท่านได้ให้เกียรติในการที่มาเป็นประธานในการเปิดงานเสวนาของภาคพลเมือง ของสถาบันพระปกเกล้าณห้องประชุม อัศวินเทศบาลตำบลท่ามะขามในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองสถาบันพระปกเกล้าจังหวัดกาญจนบุรีและคณะทำงานเครือข่าย ร่วมภาคประชาสังคมเพื่อพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรี ที่ให้เกียรติเทศบาลตำบลท่ามะขาม มาจัดเวที สาธารณะ นะครับผู้นำการจัดการขยะชุมชนแบบมีส่วนร่วม โดยเลือกเทศบาลตำบลท่ามะขามเนี่ย เป็นพื้นที่ต้นแบบ สร้างผู้นำการจัดการขยะชุมชนแบบ ที่นะครับมีส่วนร่วมเพื่อให้ผู้เข้าร่วมเวทีเนี่ยรู้ถึงกระบวนการการจัดการขยะนะครับซึ่งทุกวันนี้ จะมีวันที่เพิ่มสูงมากขึ้นสร้างผลกระทบด้านมลพิษด้านสิ่งแวดล้อม โดยการจัดกระบวนการการเรียนรู้และส่วนร่วมระหว่างองค์กรของภาครัฐโดยมีนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับและท้องถิ่นในเรื่องของภาคประชาชนรวมไปถึงชุมชนให้มีความร่วมไม้ร่วมมือวิธีการแก้ไขปัญหาขยะ โดยมีทีม
ได้มีทุกภาคส่วน ตอนแรกก็ได้รับหนังสือที่เชิญไปก็ยังไม่ได้เปิดอ่าน แต่พระเลขาก็เตือนว่าวันนี้มีประชุมนะ ก็เลยรีบโทรประสานทางโรงเรียนก็อาศัยรถคุณครูเข้ามา แต่พอมาดูหัวข้อวันนี้รู้สึกชื่นใจเพราะว่ามันเป็น สิ่งที่เชื่อมโยงกับงานคณะสงฆ์งานหนึ่งที่เป็นโครงการวัดประชารัฐ ซึ่ง มีการพัฒนาวัดโดยมีความเชื่อมโยงกับบ้านวัดโรงเรียนหน่วยงานราชการ ต้องบอกว่าโครงการนี้ วัดบินเดี่ยวไม่ได้ ต้องอาศัยชุมชนต้องอาศัย หน่วยงานราชการเข้ามามีส่วนร่วม